ด้วยฤทธานุภาพของพระเจ้า ชนชาติอิสราเอลจึงได้รับอิสรภาพจากการเป็นทาสของอียิปต์อยู่ถึง 430 ปี และมุ่งหน้าไปสู่คานาอัน อย่างไรก็ตาม ชนชาติอิสราเอลลืมความเสียสละของพระเจ้า ผู้ทรงปลดปล่อยพวกเขาให้เป็นอิสระ
Why have you brought us up out of Egypt into this desert?
ประชาชนที่ได้บ่นนั้นถูกงูพิษกัดและสิ้นชีวิต พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงทำงูแมวเซาตัวหนึ่งติดไว้ที่เสา ทุกคนที่ถูกงูกัดเมื่อเขามองดู เขาจะยังมีชีวิตอยู่ได้ เช่นนั้นแล้ว ใช่งูทองสัมฤทธิ์หรือไม่ ที่ได้ช่วยกู้พวกเขาทั้งหลาย ไม่ใช่ พระเจ้าได้ทรงช่วยพวกเขาด้วยพระวจนะที่ว่าทุกคนที่ถูกงูกัดเมื่อเขามองดู เขาจะยังมีชีวิตอยู่ได้ อย่างไรก็ตาม ชนชาติอิสราเอลได้บูชางูทองสำริดเป็นเวลาหลายร้อยปี ด้วยคิดว่างูทองสำริดนั้นมีพลังลึกลับ เมื่อกษัตริย์เฮเซคียาหักงูทองสำริดออกเป็นชิ้นๆ พระเจ้าทรงชมเชยเขา และกษัตริย์เฮเซคียาจะออกไปยังที่ใด พระเจ้าก็ทรงทำให้เขาประสบความสำเร็จที่นั่น เพราะเหตุใดพระเจ้าจึงทรงชมเชยเฮเซคียา ผู้ที่ได้หักงูทองสำริดออกเป็นชิ้นๆ ก็เพราะผู้ใดก็ตามที่บูชารูปเคารพจะต้องถูกทำลาย ประวัติศาสตร์ของการบูชางูทองสำริดนั้นเป็นคำพยากรณ์ว่าคริสตจักรแห่งความพินาศที่จะสร้างไม้กางเขนจะปรากฏขึ้น โมเสสได้ยกงูขึ้นในถิ่นทุรกันดารฉันใด บุตรมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้นฉันนั้น ไม่ใช่ไม้กางเขนที่ได้ช่วยพวกเราให้รอด แต่คือพระเยซู อย่างไรก็ตาม ในทุกวันนี้คริสตจักรทั้งหลายบูชาไม้กางเขน เหมือนกับที่ชนชาติอิสราเอลได้บูชางูทองสำริด ไม้กางเขนเป็นเพียงเศษไม้ เหมือนกับที่งูทองสำริดเป็นเพียงเศษทองสำริดเท่านั้น คริสตจักรที่สร้างไม้กางเขนจะต้องพินาศอย่างแน่นอน ดูก่อนชนชาติของเราจงออกมาจากนครนั้นเถิด เพื่อท่านทั้งหลายจะไม่มีส่วนในการบาปของนครนั้น และเพื่อท่านจะไม่ต้องรับภัยพิบัติที่จะเกิดแก่นครนั้น โปรดรีบออกมาจากคริสตจักรที่ตั้งไม้กางเขนโดยเร็ว